3 โลครึ่งพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา คุ้ยเอาเนื้อมันปลานี่ ใส่กับแจ่วเผ็ดๆ มาพี่น้องมา ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับ พ้อกับผมอิแอบแซบนะครับ มากับบรรยากาศ ข้างหลังเป็นข้าวกำลังออกรวงพี่น้อง เป็นข้าวนาปรังนะครับ ข้าวนาทำนานอกฤดูกาลพี่น้อง เอาบรรยากาศมาฝากพี่น้อง แล้วเอาอาหารของแซ่บมาฝากคือเก่าพี่น้อง เป็นนึ่งปลาจอกพี่น้อง ปลาจอกปลาแม่น้ำมูลนะพี่น้อง ตัวนี้ 3 โลครึ่งครับ <laughs> หนึ่งตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง เอามาฝากพี่น้องนะครับ มา นี่พี่น้องมากินครับ เป็นแจ่วพริกสดเอาไปคั่ว ผมคั่วใส่หอมใส่กระเทียม แล้วก็ปรุงรสใส่ปลาแดกนัวๆเลยพี่น้อง เป็นแจ่วปลานึ่งนะพี่น้อง มากินกับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง นึ่งใส่ผักขมพี่น้อง ผักขม ผักขมบ้านเฮาอยู่ข้างหลังเลยพี่น้อง กับบักบวบนะครับ มา มาพี่น้องมา มาแซ่บนำกัน แต่ก่อนนี่แซ่บนะครับ โอ้ย อาหารอิสานบ้านเฮานี่เข้ากับบรรยากาศเลยพี่น้อง แต่ก่อนนี่แซ่บนะครับ <laughs> คือเก่าพี่น้อง ขออนุญาตพี่น้องแก้คาวหน่อยนะครับเด้อ แก้เพราะกินข้าวแซ่บซื่อๆดอก อย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อ <laughs> ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่า โอ้ ไปเป๊กไปแก่เพราะกินข้าวแซ่บเพิ่นว่า มาพี่น้องมา ขออนุญาตนะครับ มา มา มาลุยเลย โอ้ ข้าวนึ่งไว้จนแห้ง นึ่งปลาแท้สิได้พี่น้อง โอ้ อู้ เมืองเนื้อมันพี่น้อง เอาพี่น้องมา มา โอ้ แต่ก้างหลายอยู่เด้อ ผักขม ผักขม มันๆเลยพี่น้อง โอ้ สุดยอด 3 โลครึ่งพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา คุ้ยเอาเนื้อมันปลานี่ ใส่กับแจ่วเผ็ดๆ มาพี่น้องมา อื้อหือ เนื้อมันแซ่บครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมพี่น้อง พี่เพิ่นไปใส่มองนะพี่น้อง ไปใส่มองไปวางตาข่ายในแม่น้ำมูล เพิ่นได้มาเพิ่นเอามาขายให้ เพิ่นว่าปลาจอก ปลาจอก ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละพี่น้อง ปลาตัวใหญ่ปะเนี่ย ปลาจอกเนี่ย โอ้ คุ้ยแจ่วเลยพี่น้องเอ้ย 3 โลครึ่งนะ ปลาขม ปลาขม ก้างก็สิหลายอยู่เด้อพี่น้อง แต่มันหวานไหม โอ้ มาอยู่บ้านนี่ได้ปลาแม่น้ำมูลกินหลายรอบแล้ว รอบนั้นเป็นปลากระโห้เนาะพี่น้อง ปลากระโห้ผมกะจุดิบเนาะพี่น้อง แล้วกะต้มยำ โอ้ ต้มแซ่บแซ่บเลย มันกลางมัน กินกันระวังเนี่ยก้าง โอ้ คุ้ยแจ่วแม่ แบบนั้น เจ้าพุงมันแม่พี่น้อง บ่ใส่ส่วนบ่ได้พี่น้อง มันฮ้อน ปลาเนี่ย ก้างหลายอยู่ ต้องระวัง มันแซ่บครับ เนื้อแม่พี่น้องเอ้ย มึงเนื้อไหมพี่น้อง คุยกับแจ่ว โอ้ คัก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  เดี๋ยวเห็นคุยแจ่วพี่น้อง ก้าง ก้าง เบิ่งเนื้อมัน อู้ ปานเนื้อ เนื้อปลาปานเนื้องัว อยากได้ก้างพี่น้อง อย่างนั้นนี่ ไข่เป็นยังไงพี่น้อง โอ้ ถุงลม <laughs> ถุงลมมันพี่น้อง กินใส่มานะโอ้ มันหักขมปิลิตเลย นี่ปอดมันมั้งพี่น้อง แม่นบ่ ถ้าฮู้ก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ มีไข่บ่ บ่มีไข่ เนื้อตามันพี่น้อง เอาทาด้วย แกะมันนำมันเนี่ย <coughs> อ้อ มันอีหลีเด้ เนื้อหวานครับพี่น้อง โอ้ ข้าวอุ่นมาแม่แข็งเลยพี่น้องแม่ ข้าวมื้อวานอุ่นแล้วพี่น้อง ว่าสินึ่ง ว่าสิมาลืมมา มันข้าวมันมีอยู่ ก็เลยอุ่นเอา ข้าวแข็งเลยไหมครับ เอาจะมีละ เอา แต่เนื้อปลานี่สิ สุดยอดอีหลีว่ะ โอ้ มาพี่น้องมา สุดยอดพี่น้อง เนื้อจะออกมันๆหวานๆ ปลามันตัวใหญ่พี่น้อง มันออกมันๆ แต่มันปลานี่แซ่บพี่น้อง ก็บ่ถึงขนาดมันถึงขนาดเลี่ยนนะพี่น้อง ก็แซ่บไหม บวบกับบวบ บวบกับหวาน เบิ่งเนื้อมันพี่น้อง หนังก็ยังแซ่บ หนังแซ่บเลยพี่น้อง แต่ดีที่ก้างน้อยๆ มันบ่ค่อยหลายพี่น้อง บ่คือปลาเก้ง ปลาเก้งนี่ก้างน้อยหลาย จะเอิ้นปลาจอกเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีไข่ เอาพี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้กินเป็นข้าวแลงพี่น้อง กินให้หมดโตเลย บ่หมดดอก 3 โลครึ่งพี่น้อง <laughs> กะเอามากินไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ เอามาคุ้ยแจ่วพริกสดคั่วแหม ปรุงใส่ปลาแดกนัวๆเลย บีบบักนาวใส่พี่น้อง เป็นแจ่วพริกปลานึ่งนะพี่น้อง เข้ากันเลยครับ ครับ เอา ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ พี่น้องที่มอบให้กับอิแอบแซบนะครับ ถ้าพี่น้องอยากเสนอเมนูอาหารก็คอมเมนต์มาได้นะพี่น้องเนาะ ผมก็สิไล่ตอบคอมเมนต์ไปเรื่อยๆนะพี่น้อง ถ้าตอบช้าตอบบ่ทัน พี่น้องก็อย่าเพิ่งเครียดนะพี่น้องเด้อ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ ผมก็สิตอบให้ได้ไวที่สุดนะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ถ้าเข้ามารับชมบ่ทันได้กดให้นะครับ ก็กดให้เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ